สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสรุปเนื้อหาภูมิปัญญาและนวัตกรรมผ้าทออีสาน ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับผ้าทอในประเทศไทย ผ้าทอในประเทศไทย ผ้าทอในแต่ละภูมิภาค มีความเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นแตกต่างกัน เนื้อหาความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับผ้าทอในแต่ละภูมิภาคของประเทศไทยในบทนี้กล่าวถึงผ้าทอในแต่ละภาคได้แก่ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน และภาคใต้ ภาคเหนือลักษณะเด่นใช้เส้นไหมหรือฝ้ายเป็นหลัก โทนสีสุภาพอบอุ่น เช่น น้ำตาล แดงเลือดหมู เหลืองทอง ลวดลายได้รับแรงบันดาลใจจากธรรมชาติ เช่น ดอกไม้ ใบไม้ ภูเขา ผ้าทอสำคัญ 1. ผ้าซิ่นตีนจก เด่นที่จกหรือการสอดเส้นด้ายพิเศษเพื่อสร้างลวดลายบริเวณตีนซิ่น 3. ผ้าลายน้ำไหลน่าน ลายดูพลิ้วเหมือนสายน้ำ ภาคอีสาน ลักษณะเด่นมีการใช้ไหมเป็นหลัก เนื้อผ้าเงางาม สีสันสดใส แดง ชมพู เหลือง เขียว จากการย้อมสีธรรมชาติ เทคนิคซับซ้อน เช่น ขิด จก มัดหมี่ ผ้าทอสำคัญ 1. ผ้าไหมมัดหมี่ ใช้การมัดเส้นด้ายก่อนย้อมสีเพื่อให้เกิดลวดลาย เช่น ลายขอ ลายนาค 2. ผ้าขิด ยกดอกให้ลายลอยนูน เช่น ลายดอกแก้ว ลายแมงมุม 3. ผ้าฝ้ายพื้นเมือง ใช้ในชีวิตประจำวัน สีเรียบง่าย ภาคกลางลักษณะเด่นได้รับอิทธิพลจากราชสำนักและการค้ากับต่างชาติ เน้นความประณีตรายละเอียดอ่อน ผ้าทอสำคัญ 1. ผ้ายกทองนครศรีธรรมราชในอดีต ใช้ทองคำจริงเสริมลวดลาย 2. ผ้าบาติกเพชรบุรี ได้จากอิทธิพลมลายูและชวา 3. ผ้าซิ่นตีนจกสุพรรณ ลวดลายผสมผสานระหว่างไทยกลางและไทยพวน ภาคใต้ลักษณะเด่นได้รับอิทธิพลจากมลายู ชวา อินเดีย ลวดลายเลขาคณิตและดอกไม้สีสด เช่น เหลือง แดง เขียว ผ้าทอสำคัญ 1. ผ้าบาติก วาดลายด้วยเทียนแล้วลงสีทีละส่วน 2. ผ้ายกเมืองนคร ใช้เทคนิคยกดอกด้วยไหมทองไหมเงิน 3. ผ้าปาเต๊ะ ลวดลายละเอียดสีสันหลากหลาย กลุ่มชาติพันธุ์ในภาคอีสาน ชาติพันธุ์คือการมีวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี ภาษาพูดเดียวกัน และเชื่อว่าสืบเชื้อสายมาจากบรรพบุรุษกลุ่มเดียวกัน เช่น ไทย พม่า กะเหรี่ยง จีน ลาว เป็นต้น 1. เผ่าไทยลาวหรือไทยอีสาน นิยมผ้าฝ้ายมาแต่เดิมและพัฒนาผ้าฝ้ายเป็นการทอผ้ามัดหมี่ ลวดลายต่างๆ แหล่งผ้าฝ้ายที่มีมานานแล้วคือกลุ่มบ้านวาใหญ่ อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร ผ้าซิ่นนิยมซิ่นไม่มีเชิง ทั้งที่เป็นผ้าเข็นและผ้ามัดหมี่ฝ้ายหรือ ไหมเสื้อ 2. ชนเผ่าภูไทหรือผู้ไท ถิ่นฐานดั้งเดิมอยู่ในแคว้นสิบสองจุไท และแคว้นสิบสองปันนา ดินแดนส่วนเหนือของลาวและเวียดนาม ซึ่งติดต่อกับส่วนใต้ของประเทศจีน ผู้ชายนิยมนุ่งกางเกงขาก๊วยสีดำหรือนุ่งโสร่งตาหมากรุก เสื้อใช้ผ้าสีครามหรือดำชนิดเดียวกับกางเกง สวมเสื้อคอกลมแคบชิดคอหรือคอจีน และโพกศีรษะ ผู้หญิงนิยมนุ่งผ้าซิ่นที่ทำจากผ้า ซึ่งลักษณะเด่นของซิ่นภูไทคือการทอและลวดลาย เช่น ทอเป็นต่อด้วยหัวซิ่นและตีนซิ่นทั้งขิดและ นอกจากนี้ยังพบผ้ามัดหมี่ฝ้ายสีขาวสลับดำย้อมใบครามหรือมะเกลือสีดำเย็บต่อด้วยหัวซิ่นตีนซิ่น นิยมสวมเครื่องประดับที่ทำด้วยเงินหรือทอง 3. ไทด้า ไททรงด้า ลาวโซ่ง ชาวไทด้าจังหวัดเลยนับเป็นเมืองเก่าที่มีความเป็นมาสืบสานวัฒนธรรม รักษาภูมิปัญญา และมีกลุ่มชาติพันธุ์ นอกจากชาวไทเลยแล้วยังมีชนชาติพันธุ์ต่างๆอาศัยอยู่ ที่สำคัญคือ กลุ่มชนเชื้อสายไทด้าเป็นชนกลุ่มหนึ่งที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับคนพื้นเมืองเลย โดยตั้งถิ่นฐานอยู่ปะปนกัน อยู่ในเขตอำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย การแต่งกายผู้หญิงและผู้ชายจะสวมใส่เสื้อผ้าด้วยสีดำเป็นสีพื้นทั้งเสื้อผ้า ผู้หญิงจะนุ่งผ้าที่ทอกันขึ้นมาใช้เอง ผู้หญิงที่แต่งงานแล้วจะมวยผมปั้นเกล้ายกสูงขึ้น 4. กุลา คือชนชาติต้องสู้และไทยใหญ่ ที่เดินทางค้าขายอยู่ในภาคอีสานในพงศาวดารภาคที่ 4 เรียกพวกกุลาว่า นายกองตองสู หรือตองสู้ หรือต้องสู้ ชาวกุลาคงจะเดินทางเร่ขายสินค้าในภาคอีสานมานานแล้ว จนมีชื่อเรียกทุ่งกุลาร้องไห้ ซึ่งเป็นทุ่งที่กว้างใหญ่ มีพื้นที่ติดต่อจังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดมหาสารคาม จังหวัดร้อยเอ็ด และจังหวัดสุรินทร์ การแต่งกายผู้ชายในอดีตมักไว้ผมยาวและเกล้าไว้ตรงกลาง ซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์ประจำ ผู้หญิงนิยมไว้ผมยาวเกล้าไว้ตรงกลางเช่นกัน นุ่งผ้าซิ่นและพาดผ้าเฉียงอก การนุ่งห่ม นุ่งห่มด้วยผ้าด้ายดิบสีหม่น ซึ่งทอและย้อมสีครามดำหรือหม่น 5. ชาวกุย กวย โกย เยอ มีถิ่นเดิมอยู่บริเวณตอนเหนือของเมืองกำปงธม ประเทศกัมพูชา ชาวกุยอพยพเข้าประเทศไทยครั้งใหญ่ในสมัยปลายอยุธยา พ.ศ. 2245 ถึง พ.ศ.
2026 ชาวกูยเองไม่ค่อยยอมรับชื่อนี้ ปัจจุบันพบชาวกูยในจังหวัดบุรีรัมย์ อุบลราชธานี นครราชสีมา มหาสารคาม ร้อยเอ็ด สุรินทร์ ศรีสะเกษ และสุพรรณบุรี การแต่งกายของชาวกูยจะมีความเป็นเอกลักษณ์ คือเน้นชุดที่ทำจากผ้าไหมย้อมสีธรรมชาติสีดำจากผลมะเกลือ การแต่งกายของชาวกุยหญิงสูงอายุจะนุ่งผ้าที่มีลาย ใส่เสื้อคอกระเช้า ใส่สร้อยคอลูกปัดเงินนิยมใส่ดอกไม้หอมไว้ 6. ชาวเขมร เขมรถิ่นไทยเป็นชื่อทางวิชาการได้กำหนดขึ้นเพื่อเรียกผู้ที่พูดภาษาเขมร ซึ่งอาศัยอยู่ในประเทศไทย การแต่งกายผู้หญิงจะนุ่งผ้าถุง ซึ่งเป็นผ้าไหมพื้นเมืองที่มีชื่อเสียงคือผ้าโฮ ผ้าอ้าปรุม ผ้าอันลุยซีม ผ้าซาคู ใส่เสื้อแขนกระบอก ส่วนผู้ชายนุ่งโสร่ง สำหรับเสื้อผู้ชายใส่เสื้อคอกลม เครื่องประดับจะเป็นเครื่องเงินเรียกว่าปะเกือมหรือปะค้า นำมาร้อยเป็นสร้อยต่างหู เป็นต้น 7. ไทย้อ ย้อ เงี้ยว ถิ่นฐานเดิมของไทย้อ อยู่ที่เมืองหงสา แขวงไชยบุรีของประเทศลาว ส่วนใหญ่ได้อพยพมาตั้งถิ่นฐานใหม่ที่ไชยบุรี กลุ่มชาติพันธุ์ไทย้อเป็นประชากรกลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งในจังหวัดสกลนคร และนครพนม การแต่งกายผู้ชายจะสวมเสื้อคอกลมแขนยาว ผ่าหน้า ติดกระดุมผ้าคล้ายไส้ไก่ขมวดเป็นปมพร้อมตกแต่งลวดลาย กางเกงขาก๊วยเป้าต่ำ ผู้หญิงสวมเสื้อผ่าหน้าหรือเสื้อป้าย แขนกระบอก เอวสั้น ตกแต่งลวดลายสวยงามด้วยการปักหรือฉุผ้าตามขอบกระดุมที่กัดเสื้อ 8. ไทโล้หรือกะโซ่ บางท้องที่เรียกพวกโซ่ ซึ่งยังมีผู้เข้าใจผิดคิดว่าเป็นพวกเดียวกับลาวโซ่งในจังหวัดเพชรบุรี นครปฐม และสุพรรณบุรี สำหรับลาวโซ่งคือพวกไทด้าที่อพยพมาจากแคว้นสิบสองจุไทในสมัยกรุงธนบุรี การแต่งกายผู้หญิงไว้ผมสูงนุ่งซิ่นสวมเสื้อกระบอกย้อมคราม ห่มผ้าแถบ ผู้ชายแต่งกายอย่างคนเมืองแต่เดิมว่านุ่งผ้าเตี่ยวไว้ชายข้างหน้าข้างหนึ่ง 9. ไทแสก แสก หมายความว่าแจ้ง สว่าง เป็นชนชาติหนึ่งในตระกูลมอญหรือเขมร ชาวไทแสกเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่เป็นชาติพันธุ์เดิมมีภูมิลำเนาอาศัยอยู่ในตอนกลางของสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม อาศัยอยู่ในแถบเมืองลอง เมืองเว้ ต่อมาชาวเวียดนามพยายามเข้าครอบครองและรุกรานชาวไทแสกตลอดมา จนทำให้ชาวไทแสกตกอยู่ภายใต้การปกครองของเวียดนาม แต่งกายด้วยเสื้อผ้าทอเย็บมือมักมีสีดำหรือผ้าย้อมหม้อสีคราม 10. ไทข่าหรือบู ชาวข่า เป็นกลุ่มชาติพันธุ์หนึ่งในจังหวัดมุกดาหาร อพยพมาอยู่ในมุกดาหารในสมัยรัชกาลที่ 3 ชาวข่ามีถิ่นกำเนิดอยู่ในแขวงสุวรรณเขต แขวงสาละวัน ผู้ชายแต่งกายด้วยการนุ่งผ้าเตี่ยว มีผมม้า ยาวประบ่า และนิยมใช้ผ้าแดงผูกคล้องคอ หรือโพกศีรษะเป็นเอกลักษณ์ ส่วนผู้หญิงนิยมแต่งกายด้วยการนุ่งผ้าซิ่น ยาวถึงข้อเท้า 11 ชนเผ่ากะเลิง เป็นกลุ่มชาติพันธุ์หนึ่งในหลาย ๆ กลุ่มที่อาศัยอยู่ในจังหวัดสกลนคร มีประวัติความเป็นมาการเลือกหลักแหล่งทำมาหากิน วัฒนธรรม ความเชื่อตลอดจนภาษา พูดที่มีสำเนียงหรือถ้อยคำที่นิยมใช้กันเฉพาะในกลุ่มของตน ชนเผ่ากะเลิงเป็นกลุ่มที่ชอบอาศัยอยู่ในพื้นที่ราบสูงตามไหล่เขา ประเพณีการแต่งกายของชาวกะเลิงแต่งกายด้วยเสื้อผ้าย้อมครามทอมือ เย็บด้วยมือ อุปกรณ์ทอผ้า อุปกรณ์หรือเครื่องมือสำคัญในการทอก็คือเครื่องทอ ซึ่งคนไทยพื้นบ้านในภาคกลาง ภาคเหนือ และภาคอีสาน เรียกกันว่ากี่หรือหูก ภาคใต้เรียกว่าเก กี่หรือหูก พัฒนาขึ้นมาจากหลักการเบื้องต้นที่ต้องการให้มีการขัดลายกันระหว่างด้ายเส้นยืนกับด้ายเส้นพุ่งเป็นจำนวนมากเพียงพอที่จะให้เกิดเป็นผืนผ้าขึ้น อุปกรณ์ทอผ้ามี กี่ทอผ้า ฟืม กระสวย หลอดด้าย ไม้ตะกอ ไม้ขัด ไม้กระทบ ไม้หลา อัก และหวีฟืม การแบ่งกลุ่มจังหวัดในภาคอีสาน ตอนบน 1 บึงกาฬ เลย หนองคาย หนองบัวลำภู อุดรธานี ตอนบน 2 นครพนม มุกดาหาร สกลนคร ตอนกลาง กาฬสินธุ์ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ตอนล่าง 1 ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ตอนล่าง 2 ยโสธร ศรีสะเกษ อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี ภูมิปัญญาผ้าทออีสาน ภูมิปัญญาหมายถึงแบบแผนการดำเนินชีวิตที่มีคุณค่าแสดงถึงความเฉลียวฉลาดของบุคคลและสังคม ภูมิปัญญาจะเป็นทรัพยากรบุคคลหรือทรัพยากรความรู้ก็ได้ ซึ่งอาจเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตน หรือเป็นลักษณะสากลที่หลาย ๆ ท้องถิ่นมีคล้ายกันก็ได้ ภูมิปัญญาพื้นบ้านในแต่ละท้องถิ่น ภูมิปัญญาผ้าทออีสานตอนบน 1 จังหวัดบึงกาฬ ผ้าลายหมากเบ็ง จังหวัดเลย ผ้าลายดอกฝ้าย จังหวัดหนองคาย ผ้าลายนาคใหญ่ จังหวัดหนองบัวลำภู ผ้าลายขิดสลับหมี่ จังหวัดอุดรธานี ผ้าขิดไหมลายก้นหอย อีสานตอนบน 2 จังหวัดนครพนม ผ้ามุก จังหวัดมุกดาหาร ผ้าลายแก้วมุกดา จังหวัดสกลนคร ผ้าลายนครธรรม อีสานตอนกลาง จังหวัดกาฬสินธุ์ ผ้าไหมแพรวา จังหวัดขอนแก่น ผ้าลายแคนแก่นคูน จังหวัดมหาสารคาม ผ้าลายสร้อยดอกหมาก จังหวัดร้อยเอ็ด ผ้าไหมลายสาเกต อีสานตอนล่าง1 จังหวัดนครราชสีมา ผ้าหางกระรอกสีแสด จังหวัดชัยภูมิ ผ้าลายหมี่คั่นขอนาลี จังหวัดบุรีรัมย์ ผ้าหางกระรอกคู่ จังหวัดสุรินทร์ ผ้าลายโฮ อีสานตอนล่าง2 จังหวัดอุบลราชธานี ผ้ากาบบัว จังหวัดศรีสะเกษ ผ้าเหยียบลายลูกแก้ว จังหวัดยโสธร ผ้าลายยศสุนทรลายลูกหวาย จังหวัดอำนาจเจริญ ผ้าลายตะขอสลับเอื้อ กรรมวิธีย้อมสีธรรมชาติ 1. เตรียมน้ำสี สกัดสีจากวัตถุดิบธรรมชาติและกรองให้เรียบร้อย ใส่น้ำสีลงในหม้อสแตนเลสหรืออลูมิเนียม ตั้งไฟที่อุณหภูมิประมาณ 65-80 องศา 2. การเตรียมเส้นด้าย ใช้ฝ้ายในปริมาณพอเหมาะกับน้ำสี ใส่ในห่วงย้อมผ้าแล้วแช่ในน้ำสีให้ท่วม ทั้งหมดประมาณ 10 นาที 3. กระบวนการย้อมและโยกเส้นด้าย ยกด้ายขึ้นลงสลับกันให้บางส่วนสัมผัสอากาศ พลิกโยกเพื่อให้เส้นด้ายดูดซึมสีอย่างสม่ำเสมอ ทำสลับกับการแช่นิ่งในน้ำสีประมาณ 10 นาทีต่อรอบ 4. ข้อควรระวัง ไม่ควรให้น้ำเดือด เพราะจะทำให้ความเข้มข้นของสีลดลง สีย้อมแบ่งออกได้เป็น 2 ประเภท สีย้อมธรรมชาติมาจากพืชสัตว์ เช่น คราม รากเข็มคั่ง หรือผลไม้ต่างๆ สีสังเคราะห์สกัดจากสารเคมี เช่น น้ำมันเขม่าถ่านหิน สีแอซิด คือ สีย้อมเคมี หรือสีย้อมสังเคราะห์ชนิดหนึ่ง ซึ่งเมื่อละลายน้ำแล้วโมเลกุลสีจะมีประจุเป็นลบที่เรียกว่าสีแอซิด Leveling Dyeing Acid Dye กลุ่มที่ 1 สีกลุ่มนี้สามารถกระจายตัวในน้ำได้ดี เพราะมีกระจายเป็นโมเลกุลไม่เกาะกันเป็นกลุ่มๆ ทำให้ได้ผลการย้อมสีสม่ำเสมอ Milling Dyeing Acid Dye กลุ่มที่ 2 สีกลุ่มนี้กระจายตัวไม่ดี แต่ให้คุณสมบัติด้านความคงทนสูงต่อการซักกว่ากลุ่มแรก Super Milling กลุ่ม 3 เป็นสีที่กระจายตัวเป็นวุ้นที่อุณหภูมิต่ำ แต่ที่อุณหภูมิสูงเกือบจุดเดือดจะกระจายเป็นโมเลกุล สีกลุ่มนี้เป็นสีที่ย้อมให้ติดสม่ำเสมอได้ยาก การมัดย้อม การมัดย้อมเป็นศิลปะบนผืนผ้าที่มีการสืบทอดกันมาในหลายประเทศ เช่น ไทย มลายู อินเดีย ญี่ปุ่น เป็นต้น โดยเรียกรวมๆว่าพางี มีต้นกำเนิดในเอเชียกลาง หลังจากนั้นจึงแพร่ขยายไปยังญี่ปุ่นและอินเดีย โดยในอินเดียจะเรียกว่าพันธนะ ซึ่งหมายถึงการมัดหรือผูก ส่วนในญี่ปุ่นจะเรียกว่าชิโบริ ซึ่งหมายถึงการมัดหรือปม นำเสนอโดยนางสาวภัทรภา ดอนกวนเจ้า สาขาการเมืองการปกครอง